สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพรัก ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ ฟาร์มควายงามนะคะ อยู่ที่พิกัด บ้านหนองโพตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ อยู่กับช่องโบแฟมิลี่นะคะ ค่ะอ้าย
ครับผม
ให้อ้ายแนะนำตัวอย่างเป็นทางการให้พี่น้องเฮาในหูประวัติศาสตร์นะ
ผม ชื่อจริงประวัติคำแก้วครับหรือเขาเอิ่นกันทั่วๆไปคือ ประวัติควายงามครับ
ค่ะ อยู่พิกัดบ้าน
บ้านหนองโพตำบลโพสีอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ
ค่ะนี่แหละก็คือ โคบัสด้วยค่ะให้อ้ายมาผ้าส้มเนาะค่ะมีจักโตค่ะอยู่นี่ เลี้ยงมาหลายปีแล้วบ่
อยู่นี่ก็เลี้ยงมาบ่ต่ำกว่า10 ปีครับ
ตัวแรกเนาะนี่คือเจ้าเก่าจูเนียร์
ตัวนี้พ่อพันธุ์เก่าจูเนียร์ครับ
ค่ะ
เป็น
สูงร้อย
ลูกชายของเก่าเจริญครับ
ค่ะ
อายุ3 ปี 3 เดือน
ค่ะ ให้อ้ายพามาส่งค่ะพี่น้องวันนี้มาส่ง ขอกล้วยเพิ่นหนูก็ฮู้ก็เห็นนี่ล่ะ ฟาร์มอิหยังก็ล่ะซื้อฟาร์ม
ยุพาฟาร์มควายไทยอุบลราชธานีครับ
ค่ะ
ยุพาฟาร์มควายไทยอุบลราชธานี
นี่คือพ่อพันธุ์ที่อ้ายไปผสมเนาะ
ครับ
ควายเผือกก็มีเลยค่ะพี่น้อง อ้าวลูกเพิ่นคือเป็นควาย สีดำบัดนี้ พ่อเพิ่นเป็นผู้ใดบัดนี้ค่ะ
เป็นลูกของยกขาว100%ครับ
ค่ะ มีใบมีหลอดเนาะ
มีใบมีหลอดครบถ้วน
ค่ะ ยกขาวเป็นควายรอนคือกันบ่
เป็นควายเผือกของ
เป็นควายเผือกคือกัน
เจ้าของแชมป์เก่าสนามแล้วก็หนึ่งแกนแชมป์ตอนนี้ปัจจุบันนี้เสียชีวิตแล้วครับ
ค่ะ โอ้
ของอาจารย์พงศักดิ์แก้ววังชัยครับ
บัด ค่ะ ลูกเพิ่นคือเป็นสีดำบัดนี้
ถ้าจะไล่พันธุกรรมจริงๆมันจะถ่ายทอดไปทั้งปู่ทั้งย่าเขาคนละครับ
กำลังเล่นนำน้อง
ค่ะ
เพราะว่าพ่อของแม่เผือกจอมขวัญนี่เป็นควายมูล่าสีดำครับ
ค่ะ
แล้วก็สายเลือดทั้งแม่ของ เจ้า จกขาวก็เป็นควายสีดำสายปานสุรินทร์ครับ
ค่ะ ค่ะ
พอยกขาวก็คือแก้วฝ่า แต่พอแก้วฝ่าก็คือพญาหงส์
ค่ะ ค่ะ
ตระกูลของพญาหงส์เป็นควายดำครับ
ค่ะ
ไปได้ทั้งสองทางครับ
<laughs>
เพราะว่าต้นตระกูลทั้งสองฝั่งนี่คือควายดำครับ
อ๋อเว้ย ค่ะมึงเด้อพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าควายเผือกลูกสิออกมาเป็นเผือก นี่ก็เป็นความรู้อีก
ยีนของมูล่าอาจจะแห้งแน่ครับ ผมบ่บังอาจไปไล่ถึงพันธุกรรมของแก้วฟ้าครับ
ค่ะ
ว่าเป็นมูล่าหรือบ่แม่น แต่แม่ของจอมขวัญพ่อของจอมขวัญคือควายเผือกควายดำครับมูล่าดำเลย
ค่ะ
นี่คือควายพัฒนามาแล้วจาก ได้มาจากลพบุรีครับ
ค่ะ นี่นะคะบ่ธรรมดาค่ะฟาร์ม พ่อบัตรนะคะ
แม่ของเพิ่นก็เป็นสีทองแดงครับบ่แม่นเผือกลอย
งามงามสูงเท่าไหร่ล่ะเจ้าอัน
150บวกครับ
แม่จอมขวัญบ่
150บวกครับ
แม่จอมขวัญแน่นอนนี่เนาะ
ครับ
นี่ติล่ะ อยู่ใน
สามารถตรวจเลือดตรวจยีนได้ครับควายดำตัวนี้
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ แปลก <laughs> ให้พี่น้องในเบิ่งควายเผือก พ่อกับเผือกแม่กับเผือกออกลูกมาเป็น ควาย ดำได้
มูลาเลยครับ บ่แม่นดำธรรมดาเป็นมูลาเลยครับ
โอ้ โอ้ อันนี้ออกได้จักมือละอ้าย
20,000ครับ
เขาก็ออกได้2 มือพี่น้อง บัดนี้มาเบิ่งตัวนี้สวยจังเลย ตัวเถิกหรือตัวแม่นี่
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้
ตัวนี้เป็นลูกของเบิ่มพันล้านครับ
ลูกของเบิ่มพันล้าน
ลูก
ชื่อหยังอ่ะ
ตัวนี้ เอิ้นกันเล่นๆแสนเสน่ห์ครับ
แสนเสน่ห์
เพราะว่าเบิ่งแล้ว เพิ่นมีเสน่ห์ในตัวหลายครับ
ได้จักเดือนนั่น
4 เดือนครับ ลูก
4 เดือน ซื้อมาหลายปานใดอ่ะ
ผมซื้อแม่เขามาครับ
ซื้อโอ้
ซื้อแม่ม่านมา
ซื้อแม่ม่านตอนนั้นเพิ่นอยู่ในท้องเนาะเจ้าเสน่ห์นี่
ครับ ตอนนั้นเพิ่นท้องครับ
ซื้อมาหลายปานใด
ซื้อมา201,000ครับ
โอ้แม่ม่าน2 เซนนี่คือแม่เพิ่นบ่ค่ะ
แม่นครับ
นี่นะคะ 1 2 3 4 5 5 ตัวนะคะนี่คือแม่ยังค่ะนี่ซื้อเพิ่น
ตอนนี้ทับแล้วครับเอาเก่าจูเนียร์ทับเข้าไว้
รอ ติดตามดูผลงานนะคะ ทับเจาะเก่าจูเนียร์ไว้แล้วนะคะ บ่เคยจะเปิดบ่อ่ะ
คันผู้ใดสนใจก็มาคุยกันได้ครับ
ค่ะแต่ว่าก็
ก็หวงอยู่
ค่าโตก็คือสิสูงอยู่เนาะ
ก็หวงอยู่ครับ
ค่ะ
แต่สามารถแบ่งปันกันได้
ค่ะ
ของพวกนี้แบ่งปันกันชมได้ครับ
ค่ะ อยู่กับใจเนาะ
อยู่กับใจ
แม่อิหยังก็ละลงชื่อเพิ่น
เพิ่นชื่อโยโกะครับตามเจ้าขอ
โอ้โยโกะ
งเก่าเพิ่นเอิ้น
อ๋อ แม่โยโกะเบิ่งขาเพิ่น
เพิ่นสูงบ่หลายครับ143บวก
143บวก ถือว่าเลือดอยู่ จังสี จังสีเห็นมันค่ะ โอ้ นี่คือลูกชายเพิ่นเนาะค่ะลูกเบิ่มพันดานเด้อค่ะตัวนี้ อายุ4 เดือน
4 เดือนครับ
4 เดือนโอ้ยพุ่นละตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้อง อันขวัญนี่เขาเอิ้นอิหยังอยู่บ่อ้ายหนูก็บ่จัก
บ่ครับ
ขวัญดีอยู่เลยเนาะ
ครับ
อยู่หน้าผากนี่
มันบ่ถึงกับ
ขวัญนำจาก
หน้าผากครับถ้าหน้าผากมันถ้าขวัญตรงนี้ผมบ่เอาเลยครับตรงขวัญตรงนี้
อันนี้มันขวัญอยู่หางคิ้วเนาะเทิงคิ้ว
แม่นครับ
ขวัญเสน่ห์อยู่บ่เพิ่น
จักแหละบ่ฮู้คือกัน
หนูได้ยินเพิ่นว่า กับ
จุดเด่นของเพิ่นก็คือความยาวของลำตัว
สีทองเลยค่ะพี่น้อง สีทอง ย้อนแสงเนี่ยจังหน่อยเนาะ
ข้อ3อ่องครับ
ข้อสามอ่อง ลูกเบิ่มพันล้าน มีใบมีหลอด ปาดติโต เจ้าแสนเสน่ห์ อนาคตคือสิพ่อพันธุ์นี่แน่เนาะอ้ายเนาะ
ครับ
งามอยู่แหม โอ้ของดีหลายตัวนี้
ผมว่าเพิ่นยาวกว่าเก่าจูเนียร์หลายครับ
ตอนซื้อมานั่นบ่ ตอนหน่อยๆนั่นตอนเก่าจูเนียร์หน่อยๆนั่น
ครับ
ยาวกว่า เบิ่งเก่าจูเนียร์เลยค่ะพี่น้อง
ผมว่าตัวนี้ดีกว่าเก่าจูเนียร์ตอนหน่อยครับ
โอ้ ควายอยู่นี่ทั้งเบิดจักตัวค่ะ
ก็ แม่พันธุ์ก็3แม่ครับตัวนี้เพิ่งเป็นควายสาวน้อยอายุ
แม่พันธุ์ซ้ำนี่ ตัวนี้แม่สาวหน่อย
ตัวนี้อายุ10 เดือนครับ
ตัวนี้10 เดือนค่ะพี่น้อง ตัวนี้10 เดือน แม่สาวน้อยชื่ออะไรจ๊ะ
ตัวนี้ผมบ่ทันให้ชื่อครับ
บ่ทันมีชื่อ
ก็บ่ฮู้ว่าสิให้ชื่อว่าจั่งใดดี
เป็นคืองามแท้อ้ายเป็นอันนั้นอยู่บ่เป็นสายอยู่บ่เป็นลูกผู้ใดลูกเต้าเราก่อ
ตัวนี้เป็นพ่อเป็นยกจูเนียร์ครับ
โอ้
ยกจูเนียร์เป็นลูกของใบหยก
โอ้
แล้วก็แม่เพิ่น เป็นลูกของดาวเหนือ
โอ้
ดาวเหนือก็เป็นลูกของเพชรอุดรครับ
ค่ะ พี่น้องวงการควายงามก็อาจจะหูจักดีหรอกเนาะค่ะ มีใบมีหลอด แม่นบ่ค่ะ
มีครับ
บ่แม่นว่าหาเว้าไปเนาะ มีใบมีหลอดเด้อค่ะ
ตัวนี้ ผมซื้อแรกเกิด ตอน ซื้อราคา100,000ตอนแรกเกิดครับ
โอ้ ซื้อมาตั้งแต่แรกเกิดเลย
บ่ครับผมไปจองไว้ตั้งแต่แรกเกิด
โอ้ไปจองไว้
พอดีได้7 เดือนผมก็จับมา
มาจากฟาร์มได้ล่ะคะนี่
จาก พ่อเฒ่าครับ
โอ้
เอาควายไปสมของพ่อเฒ่าไว้
อยู่บ้านเลยเพิ่นอยู่บ้าน
อยู่หน้าหวานี่ครับ
โอ้
แม่เขาลูกดาวเหนือสูง148บวก
ขอบคุณ
ส่วนยกจูเนียร์บ่ต้องถามหาว่าเขาสูงปานใด
พี่น้อง ค่ะ สูงเท่าไหร่
ยกจูเนียร์สูงประมาณ165ครับ
โอ้พ่อเพิ่นน่ะ
ครับ
แม่เพิ่นเดะบัดนี้
แม่148บวกครับ
โอ้
ถ้าจะว่า150ก็คือสิได้อยู่
อันนี้คือแม่สาวตัวนี้สูงเท่าไหร่บัดนี้
บ่ได้วัดครับ
อ๋อประมาณได้บ่อ้าย
ครับประมาณ วุฒิวิทย์130ครับประมาณ127 28
อายุ
อายุ10 เดือน
10 เดือนเด้อค่ะยังสิใส่ใหญ่สูงเป็นหนาพุ่นเนาะขาวถุงเท้าขาว เอกลักษณ์ชัดเจนเนาะค่ะ ข้อจักออก
ตัวนี้
จับเบิ่งแหน่อ้าย
2อ่องครับ
จับแง้นให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่ ซื้อมา100,000พี่น้องเอ้ยไปจองไว้ตั้งแต่ บ่ทันเกิดพู้น ตั้งแต่แรกเกิด โอ้พี่น้อง ชัดเจนเนาะค่ะนี่แหละควายสาย ควายงามเรามันสิอัตลักษณ์มันก็ชัดเจนกว่ากันเนาะกับควายบ้านๆเนาะ แข้งขาส่วนสูง อ้ายเลี้ยงจั่งใดคะนี่ได้ให้หัวอาหารอยู่บ่
ก็ มีเสริมครับมี
ตาแต้มแก้มจ้ำพี่น้อง ควายแม่อย่างดี สูงเติบ แม่แมว
ครับ
ยืนให้พี่น้องเราเบิ่งแหน่อีหละ ได้จักปีแล้วค่ะนี่
บ่ได้นับครับ ลู
คือสิ อายุหลายเติบเลยเนาะ
กอยู่ในท้องตัวที่8ครับ
ลูกอยู่ในท้องตัวที่8สมทับตัวใดไว้อ้าย
ตอนนี้ ตัวนี้คือแม่ของเก่าจูเนียร์ครับ
อ๋อ
แม่ของเก่าจูเนียร์
โอ้
แม่ของ บ่ฮู้ว่าเขาให้ชื่อหยัง ตัวนั้นอยู่นำหมอเบิ่ม
อืม
แล้วก็ตัวล่าสุด คือ ไอ้ยาใจอยู่กับอาจารย์หนิง
โอ้
อาจารย์หนิงซื้อยาใจไปตั้งแต่ได้2 มื้อในราคา500,000 บาทครับ
ค่ะอย่าไปเบิ่งถ่ายเพิ่นแหน่อ้าย ให้อ้ายเว้าให้ฟังเนาะค่ะ ความเป็นไปเป็นมานี่คือแม่ของ ก้าวจูเนียร์เพิ่นตัวแรกนั่นค่ะพี่น้อง ก้าวจูเนียร์นั่น ติดท้องมาที่บ่หรือจั่งใดก็
บ่ครับไปผสมไว้ครับ
โอ้
ตัวติดท้องมาผม ให้เสียเบิ่มไปอยู่ บ้านสางแก้ว
โอ้ ติดท้องแม่นี่นะ
ครับ
แปลว่าอ้ายก็ขายไปหลายตัวเติบแล้วบ่ในเนาะ เลี้ยงมา
อยู่กับผมนี่3ตัวครับ แล้วก็
ลูกแม่นี่นะ
แม่นครับเอื้อยของเก่าจูเนียร์นี่ ดีเจกุ้งนางกับแม่นมานี่วันซื้อไปในราคา700,000ครับ
โอ้
แม่ลูก
นี่ติพี่น้อง บ่ธรรมดาพ่อบัตร
ตอนนี้ท้องบิ๊กอุทัยอยู่ ประมาณ9 เดือนครับ
นี่นะ
สม30 พฤศจิกา
รอติดตามดูลูกเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง หนูก็สิมาถ่ายมาเล่นมาเยี่ยมมาชม ฟาร์มอ้าย
ถ้าเอ่ยชื่อในวงการควายถ้าเอ่ยชื่อแม่แมว
อยู่เรื่อยๆล่ะ
คิดว่าคงจะรู้จักกันเบิดแล้วครับ
นี่คือแม่แมวเนาะ
เจ้าของเก่าเพิ่นชื่อแมวครับ
อ๋อ ก็เลยซื้อแมวมาเลย
ไปก็เอิ้น
คันเปลี่ยนก็สินั่นเนาะ
ผมให้ชื่อมนต์มวนแหน่แม่ราตรี
โอ้ก็เลยว่าแม่ราตรีบาดนี้
ครับ ให้ลูกเพิ่นเก่งครับแม่ซ้ำนี่แหละครับแม่137 38สามารถ
มาอยู่นำอ้าย ค่ะ
ส่งลูกได้ถึง160ก็แล้วกันครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะ อ้ายเพิ่นก็ถือว่ามีความรู้หลายเติบนะคะเพิ่น เลี้ยงมานี่หลายปีนะคะจึงว่ามาแลกเปลี่ยนความรู้ ให้พี่น้องเราได้เบิ่งมาสอมาถามเพิ่นนี่ล่ะค่ะพี่น้อง
ผมก็เชื่อว่าอนาคตเก่าจูเนียร์คงจะบ่น้อยกว่า160เพราะว่าตอนนี้ก็157
ค่ะ
58 เข้าไปแล้ว
ของหัวก็3 ปีเนาะ
ครับ
เจ้าเก่าจูเนียร์ลูกเก่าเจริญ ตัวแรกเนาะ
ผมเห็นการใจลูกของเขาหรอผมก็เลยไปซื้อ
ค่ะ นี่ล่ะฟาร์มเพิ่นก็ใหญ่เติบอยู่พี่น้อง มีอยู่นี่จักโตทั้งเบิดก็อ้าย
ก็ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวครับ
7 โตเนาะเงินบ่แม่นน้อยเด้ค่ะพี่น้องอยู่นี่
บ่มีจักบาท
<laughs> สุดท้ายนี่ก็คือสิซ้ำนี่แล้วเนาะค่ะพี่น้องก็ มารบกวนอ้ายเพิ่นซ้ำนี่แล้วเนาะขอบคุณได้หลายค่ะให้มาถ่ายทำเนาะค่ะอ้าย
ครับผมครับผมยินดีครับผม
สบายดีสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ้าย
ครับผม